อ่ะเดือนหน้าเห็นบอกว่ามีโปรเจกต์วันเกิดอันนี้ยังไงคะ
ใช่ครับโปรเจกต์วันเกิดครับผม
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็วันที่ ยี่สิบ มีนานะครับผมยังไงรอซื้อบัตรได้ หลังจากนี้เดี๋ยวจะประกาศครับผม แล้วก็อ่าเป็นคอนเสิร์ตแบบออกร็อกนิดนึง
เออ
แต่ไม่บอก
แบบตามเราชอบเหรอ
อ่าส่วนตัว
เออ
สนองนี้ตัวเองเบาๆครับ แต่ก็เป็นเพลงที่แม่ๆน่าจะเคยได้ยิน
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นเตรียมหัวเข่ามาโยกกันเลยนะครับผม
เออเตรียมหัวเข่าเลยเหรอ
เตรียมมันต้องโยกกัน
บาสคงไม่แก่ขนาดนั้นแม่ไม่แก่ขนาดนั้น
แม่แม่แม่เออ แม่ไม่แก่ขนาด
แซวไงผมชอบแซวแม่ๆอย่างนี้
เออ อ่าอ่าอ่าเออ
เออ เซอร์พงเซอร์ไพรส์อย่างอื่นเหรอบาสแขกรับชงรับเชิญเรามี plan ไหมใคร
จริงๆรอชมเอาดีกว่า ผมยังไม่ spoil ในในส่วนของงานนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆกับทาง BeandLeaf ด้วยครับ ยังไงฝากติดตาม แล้วก็มาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ
อืม อืมก็มีโชว์โชว์อะไรให้แม่แม่ดูเนาะตอนนี้เริ่มซ้อมเริ่มอะไรยังคะ
ก็มีโชว์ครับผม อ่าจะเอาวงของผมเองที่ว่าตั้งวงครับขึ้น
ที่วักวากันนะตั้งวงยังไงตั้งวง
ใช่ครับ อ่า
ตั้งวงยัง
ตั้งวงอย่างนี้อะอะไรนะ ก็จริงๆผมอ่าอยากทำวงร็อกอยู่แล้ว
เออเออเออ
แล้วผมก็เอาวงเนี้ยมาลอง
อ่า
เล่นให้ดูก่อนยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ
อ่า เออมีการวากเกิดขึ้นไหมเอาพูดกัน
ไม่ว้ากไม่ว้ากครับไม่ว้าก
เอาไม่วากแล้วเนาะไม่ทำแล้วเนาะ
ไม่ว้ากไม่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 แนวนั้นแล้วไม่แนวนั้น
ไม่ เออเออเออเอาฝากฝากเชิญชวนแม่แม่อีกสักทีหนึ่ง
ครับผมยังไงก็อ่าฝากก่อนเลย Gen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับ แล้วก็บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมแล้วก็จะมีเพลง ของ ยังไม่บอกนะครับต้องรอติดตาม
เออยังไม่บอกยังไม่แฉเนาะ
ยังไม่บอกยังไม่บอกแล้วก็จะมีวันเกิดของบาสนะครับผมเป็นมีวันเกิด
เออ
ก็ยังไงก็มาซื้อกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากเกมรูมด้วยครับ
เออเขาเขามาไหมคนเนี้ย
เขาเขามาไหมต้องถามเขาดูฮะ
หนึ่งในไหมหนึ่งในไหม
หนึ่งในเกตไหม
หนึ่งในเคสไหม
หนึ่งในหนึ่งในเกสไหมไม่บอกครับ
เออ
เออ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณบาสครับขอบคุณครับ